สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าทุกท่านคงจะเนื้อกองเท่าภูเขานั่งเหงาอยู่คนเดียว วันนี้ผมมีหนังแนวคาวบอย เหมืองทอง เจ็ดคนจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ กับเรื่องเจ็ดสิงห์แดนเสือ กลับมาอีกครั้งของการเล่าหนังแนวคาวบอย จะพูดมากไปทำไมล่ะ เอาล่ะ มาเริ่มเลยแล้วกันนะ เปิดเรื่องมานาโรสคีกปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ภายในโบสถ์ประจำหมู่บ้าน ชาวบ้านกำลังถกเถียงกัน เพราะมันชอบมีชายคนหนึ่งที่แวะมาในหมู่บ้านบ่อยๆ ชอบมาขอกินฟรี ยาก็ไม่ออก ใบก็ไม่ยี ขนาดน้ำแข็งมันยังไม่ซื้อมาเลย เข้าเรื่องเลย ชายที่ว่ามันจะมาฮุบที่ทำมาหากินของชาวบ้านครับ เหมืองทองนั่นเอง ชาวบ้านคิดจะต่อต้าน แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะมันมีกองกำลังมากมาย อาวุธครบมือ ไหนจะนายอำเภอที่เป็นพวกของมัน ใครจะกล้าหือกับเจ้าพ่ออย่างมัน เราไง กฎหมายอยู่ข้างเรา แมทธิวกล่าว ข้างมันต่างหากเหรอแมทธิว มันซื้อไปหมดแล้ว ขนาดนายอำเภอยังรับเงินจากมันเลย ชาวบ้านแบ่งเป็นสองเสียง ยอมกับสู้ ประตูโบสถ์ถูกเปิดออก ชายดังกล่าวตรงเข้ามาภายใน เขามีชื่อว่าโบก ชาวบ้านเงียบกันหมด แม้แต่เด็กทารกที่ร้องก็ต้องหยุด โบกเสนอซื้อที่ดินแต่ละแปลงในราคา ยี่สิบ เหรียญ ไม่สูงกว่านี้แล้ว ราคามีแต่จะลง จากนั้นเขาก็ยิงปืนไล่ทุกคนออกจากโบสถ์ แล้วก็เผาโบสถ์อันเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน โบกจะกลับมาที่นี่อีกทีในอีกสามอาทิตย์ ใครที่รับข้อเสนอให้เซ็นโอนโฉนดแล้ววางไว้บนโต๊ะได้เลย ส่วนคนที่ไม่ตกลงขอให้พระเจ้าช่วยก็แล้วกัน ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า คนพวกนี้เขาทำอะไรให้ ที่ดินงั้นเหรอ แมทธิวถาม โบกเดินเข้ามาหาเขาและชักปืน ยิงเสียชีวิตทันที ชาวบ้านบางคนตกใจวิ่งหนี แต่ก็ไม่พ้นคมขวานที่ปาไปปักหลัง บางคนชักปืน แต่ก็ถูกยิงก่อนที่จะชักออกมา โบกสั่งนายอำเภออย่าเพิ่งเก็บศพ ปล่อยทิ้งไว้สักสองสามวันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ แล้วมันก็จากไป ปล่อยให้เอมม่าภรรยาของแมทธิวนั่งกอดศพสามีที่ไร้ลมหายใจ เจ็ดสิงห์แดนเสือ ตัดภาพมานะคาวบอยผิวสีคนหนึ่ง เขาเดินทางมาไกลแค่ไหนก็มิอาจรู้ จุดหมายของเขาคือเมืองอามาดอร์ คาวบอยผิวสีเป็นที่สนใจสายตานับสิบของคนละแวกนั้น เฮ้ยเฮ้ยดูไอ้หมอนั่นเดะ มาผิดถิ่นแล้วคาวบอย ตัดภาพมาในบาร์ ฟาราเดย์คาวบอยหนุ่มมาดกวนกำลังเล่นไพ่อยู่ เฮ้ย ได้แต่ไพ่เฮงซวย ใช่คนตอบ แจกแจกมาเถอะฟาราเดย์ คาวบอยมาดกวนมองหน้ากลับ แล้วก็พริบตาให้ อีกคนหนึ่งตามันบอดไง ถ้านึกภาพความกวนไม่ออกให้นึกถึงสตาร์ลอร์ดนะครับ นิสัยเดียวกันเลย ประตูร้านค่อยๆเปิดออก คาวบอยผิวสีก้าวเข้ามา คนในร้านต่างหยุดกิจกรรมที่ทำแล้วจับจ้องมาที่เขา ขอบาสเฮดเป๊กหนึ่ง ที่นี่ไม่มีเหล้ายี่ห้อนั้นหรอกนะคาวบอย เขาเลยขอเพิ่มเป็นสองเป๊ก เจ้าของร้านเลยหยิบมาให้ เขาให้เงินเพิ่ม เจ้าของถามค่าอะไร เขาตอบ ค่าข่าว ตามหาชายคนหนึ่งตัวโตประมาณนาย ชื่อแดเนียลแฮร์ริสัน หรือฉายาพาวเดอร์แดน ฆ่าคนงานในไร่กับลูกชายอย่างเลือดเย็น เมียผู้ตายเข้ามาขวางก็เลยฆ่าข่มขืนซะด้วย เจ้าของบาร์ตอบไม่เคยรู้จัก แหมก็อย่างที่บอกเขามีหลายชื่อ มีแผลเป็นโดนกระสุนตรงหัวไหล่ซ้าย แล้วก็ใช้มือจิ้มไปที่หัวไหล่ของเจ้าของบาร์ อีกอย่าง Powder Dan เคยจับคู่กับโจไลบูรีซึ่งตอนนี้ไปสู่สุคติแล้ว เจ้าของอุทาน ตายแล้วงั้นเหรอ ตายยังไง เขาตอบโดนฉันกระซิบที่หู เจ้าของยื่นหูมาใกล้ๆ จากนั้นเขาก็ร้องเพลงให้ฟัง บางคนในนั้นเริ่มหยิบปืนมาเตรียมยิง คาวบอยผิวสีชักปืนยิงมือคนที่อยู่ด้านซ้าย และยิงหมวกคนที่อยู่ด้านหลัง อีกคนตรงบันได โดนยิงขาเก้าอี้ให้เสียหลัก ไม่ได้หมายจะเอาชีวิต เป้าหมายคือเจ้าของบาร์ต่างหาก ชายในวงไพ่ค่อยๆไปแตะปืน แต่ถูกฟาราเดย์ห้ามไว้ก่อน ไม่เอานาพี่ชาย ผมมีลูกต้องดูแลนะ แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบลูกซอง ปั้ง เจ้าของกลายเป็นศพ เขาเดินออกมาภายนอก ยกมือและแนะนำตัว ผมชื่อแซม จ่าผู้สาบานรับหน้าที่จากศาลมิชิตาและแคนซัส และยังได้รับหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ในเขตอินเดียนแดง รัฐอาร์คันซอในบราสกา และอีกเจ็ดรัฐ ผู้ตายมีคดีถูกประกาศจับ และค่อยๆหยิบใบประกาศออกมาโชว์ให้นายอำเภอดู ส่วนฟาราเดย์ไอ้นี่ก็โกยเงินจากวงไพ่หมดเลยครับ และหนีออกทางหลังร้าน ในหมู่คนที่มามุงดูมีเอมม่ากับเท็ดดี้อยู่ด้วย เขามาขอความช่วยเหลือโรสคีขี่ม้าจากที่นี่แค่สี่วัน มีเศรษฐีบุกมายึดเมืองฆ่าผู้ชายไปเกือบครึ่งโหล นายอำเภอยังรับเงินจากมันด้วย แซมตอบ นักล่าค่าหัวจ้างไม่ไหวหรอกต้องกองทัพ ฟาราเดย์เดินย่างสามหลุม มาบะเข้ากับสองพี่น้อง ที่เขาเคยไปโกงไพ่เมื่อคราวก่อน พี่ชายเดินมายึดปืน และไล่ให้เขาไปในเหมือง เขาหันมาตอบ เออ ตรงไหนมันก็ไม่ต่างกันหรอกมั้ง ถ้าคิดจะฆ่าก็ฆ่าเลย หรือถ้าจะปล้นก็เอาไปให้หมด ก่อนตายเขาขอโชว์กลไพ่สักหนึ่งท่า บังเอิญพี่ชายมันชอบดูซะด้วย ไพ่ห้าสิบสองใบเลือกมาใบหนึ่ง สิ่งปืนคู่ค่อยๆหยิบออกมาใบหนึ่ง ไม่ต้องให้ฉันเห็นนะ ใบไหนให้พี่นายดูด้วย จำไว้นะ พอเมื่อไหร่ก็ใส่คืนได้เลย เล็งที่ฉันเอาไว้ไม่มีทางที่ฉันจะเห็นใช่ไหมล่ะ เขาตัดไพ่ใหม่และหยิบมาหนึ่งใบ นี่ใช่ไหม ฉากนี้อย่างจี้ สิ่งปืนคู่รีบยึดไพ่ แต่เดี๋ยวกลยังไม่จบ ไพ่นายคือคิงโพแดงใช่ไหม แล้วก็แวบโผล่ขึ้นมา ทั้งสองตะลึง ขณะที่ตะลึง ฟาราเดย์ก็หยิบปืนมายิงหัวพี่เขาตาย เอาด้วยไหมล่ะ สนใจอยากดูกลอีกชุดไหม ชื่อชุดกลพิศวง เสกปุ๊บ หายปั๊บ ปั้ง หูแหว่ง เหตุผลที่พี่นายตาย เพราะมันดันมาแตะปืนฉัน แซมปฏิเสธรับงานจนเอมมาต้องเข้ามาคุยเอง เราเป็นแค่ชาวไร่ สุจริต ทุ่มเท สร้างรกราก แต่กำลังจะถูกไล่ที่ เพราะไอ้ชายที่ชื่อว่าโบก ต้องการฮุบหุบเขาเมืองเราไปทำเหมือง แต่ดูเหมือนว่าแซมเคยได้ยินชื่อนี้เหมือนกันครับ เอมมารีบให้กระเป๋าบรรจุเงินกับแซม ภายในคือเงินทั้งหมดของคนในหมู่บ้าน ไอ้หมอนี่ฆ่าสามีฉัน ก็เลยจะแก้แค้นงั้นเหรอ เธอตอบต้องการความยุติธรรม แต่ถ้าได้แก้แค้นก็เอา จากนั้นเอมมาก็ชี้พิกัดเหมือง พิกัดหมู่บ้านให้ดู โบกอยู่ซาคราเมนโต อีกไม่ถึงสามอาทิตย์จะกลับ ในเมืองเหลือผู้ชายราวๆสี่สิบคน ชาวไร่ทั้งนั้น แซมพูดของแบบนี้เริ่มแล้วถอยไม่ได้นะ ต่อมาฟาราเดย์เดินทางมาขอม้าคืนจากชายเจ้าของม้า ทว่าเมื่อสองวันก่อนฟาราเดย์ดวลเหล้ากับชายคนนี้ครับ แล้วแพ้ ฟาราเดย์ก็เลยตอบมั่วแล้วเฮีย เขาโดดลงมายืน อ้าว ที่แท้ผมหลับฝันพนันกับภูตแคระเรื่องจริงเหรอเนี่ย กวนตีนเกิน ว่าจะขอม้าคืนแต่ตังไม่พอ ฉะนั้นคงต้องเจรจาตัวต่อตัวแล้วมั้ง ขาใหญ่ชาวไอริสกับหนุ่มโปรปัสแตนไม่รู้ผลจะออกมาเป็นยังไง เฮียตอบผลก็คือแกไปจากที่นี่ แล้วเปลี่ยนตำแหน่งมือไปจับที่ปืน เออ ว่าแต่ทำไมต้องจับปืนด้วยอ่ะ ก่อนที่จะนองเลือด แซมมาขอซื้อม้าต่อ ซื้อให้ฟาราเดย์นั่นแหละ และชวนเข้าตี้ พอดีรับงานมากำลังหาคนช่วย ทั้งสี่แยกกันไปเป็นคู่ ยี่สิบ ไมล์ทางตะวันออก ไปหาขาใหญ่ที่ชื่อว่าโลมิโช ฟาราเดย์อุทานว่า กู๊ดไนท์โลมิโช เทพมัจจุราชนั่นน่ะเหรอ เจอกันนอกเมืองจังชันซิตี้ในอีกสามวัน แซมไปกับเอมมา ฟาราเดย์ไปกับเท็ดดี้ แซมไปณกระท่อมหลังหนึ่งกลางป่า ภายในมีศพอยู่หนึ่งศพ ทันใดนั้นบ่วงบาศก็ลอยมาคล้องเอมมา หมอนั่นตายอยู่แล้ว ฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย ชายคนนี้มีชื่อว่าวาร์ดเวส แซมมีหมายจับไอ้หมอนี่อยู่ รอบนี้ไม่ได้มาจับ แต่มีข้อเสนอธุรกิจมาให้ วาร์ดเวสถาม หลังจากธุรกิจเรียบร้อยแล้วยังไงต่อ เขาตอบ ก็จะมีฝูงนักล่าไล่ล่านาย แค่ไม่มีฉันอยู่ในนั้น ฟาราเดย์กับเท็ดดี้เดินทางมาถึงเมือง ที่นี่กำลังมีการประลองความไวยิงขวดกันอยู่ บิลลี่และชายตัวประกอบอีกตัวหนึ่ง เมื่อเสียงปืนดัง ความไวเป็นของบิลลี่ครับ เขาชนะ ตัวประกอบไม่พอใจก็เลยท้าดวลอีกรอบ รอบนี้ใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน บิลลี่ถอดหมวก ถอดเข็มขัดปืนทิ้ง เตะท่ารอ เมื่อเสียงปืนดัง บิลลี่ใช้ปิ่นปักผมปาไปเสียบอีกฝ่าย ตายคาที่ กู๊ดไนท์เดินมาเก็บค่าพนัน เมื่อมาเก็บชายคนหนึ่งเขาก็พูด พอดีไม่ชอบจ่ายพวกขี้โกงน่ะ ขอชักดาบเลยก็แล้วกัน พอเงยหน้ามามอง อ้าวเฮ้ย กู๊ดไนท์ถ้ารู้เป็นคุณผมจะไม่ปากเสียแบบเมื่อกี้อีก เขาตอบ ช่างเถอะไอ้น้อง แค่จ่ายมาสองเท่าก็พอ เมื่อเขาเดินมาเรื่อยๆ ฟาราเดย์ก็เลยพูด แซมส่งเรามา ทั้งสี่ก็เลยไปคุยกันที่บาร์ เหตุผลที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันเพราะเมื่ออดีตกูดไนท์เคยไล่ล่าบิลลี่ตามหมายจับในร้านเหล้าเน่าๆแถวเท็กซัส พวกคนขาวที่นั่นไม่ยอมรับคนเอเชีย ผลคือบิลลี่ซัดคนขาวในร้านสมอบ กูดไนท์เห็นฝีมือเก่งๆแบบนี้ก็เลยไม่จับครับ จากนั้นทั้งสองก็เล่หาเงินโดยการให้บิลลี่ดวลแบบเหตุการณ์เมื่อกี้แล้วนำเงินมาแบ่งกัน ใช่ว่าจะคบกันแค่ผลประโยชน์ นอกจากนี้เวลาว่างกูดไนท์ก็จะสอนบิลลี่รับมือกับอคติจากคนขาว แม้แซมจะส่งมาตามแค่กูดไนท์คนเดียว แต่ไม่ว่ายังไงกูดไนท์ไปไหนบิลลี่ก็ต้องไปด้วย งั้นก็ตกลงตามนั้นแหละ เมื่อทั้งหมดมาเจอกันกูดไนท์ก็แยกไปทักทายเอมม่า ส่วนไอ้ฟาราเดย์หันไปเจอวาร์เวสก็เลยอุทานว่า โห เจริญล่ะ มีเม็กซิกันด้วย แล้วก็เดินไปแซว ไม่รู้ทำเพื่ออะไร เมาละมั้ง ทั้งหมดเดินทางมาหาสมาชิกอีกคน เขามีชื่อว่าแจ็คฮอนทว่านั่นตายไปแล้วครับ โดยฝีมือไอ้สองตุ๋ยนี่ ถ้าไม่เชื่อก็มีปืนยืนยันที่เขียนว่า เจ เอช ฟาราเดย์ถามแล้วศพล่ะ เขาตอบใช้หินฟาดหัวจนตกหน้าผาไปแล้ว สักพักขวานปริศนาก็พุ่งมาเสียบชายดังกล่าว นั่นคือฝีมือของแจ็คฮอน เขายังไม่ตาย อีกคนตกใจเดินถอยหลัง ปืนลั่นแถมล้มอีก สุดท้ายก็โดนจัดการจนสลบ ไอ้คนใจบาปสองคนนี้แอบเอาหินมาฟาดหัว แล้วก็ขโมยข้าวของไปหมด แซมแนะนำตัวเพราะทั้งสองเคยเจอกันเมื่อหกปีก่อน แซมชักชวนแจ็คฮอนเข้าตี แต่เขาก็ไม่ตอบอะไร แล้วก็เดินจากไป ตกกลางคืนทั้งหมดแวะตั้งแคมป์ณหุบเขาแห่งหนึ่ง ฟราเดย์เรียกเท็ดดี้ไปคุย แล้วสอนวิธีใช้ปืน ก่อนอื่นขอจิบเหล้าก่อนสักสองสามอึกแล้วจะสอนให้ ฟาราเดย์ถือไพ่ขึ้นมา แล้วบอกให้เท็ดดี้แย่งมันมาจากมือเขาครับ แวบแรกทำไม่ได้ รอบที่สองก็ไม่ได้ แวบหนึ่งเขาก็หยิบปืนขึ้นมา บทเรียนที่สอง เรื่องไพ่มันเป็นแค่กลลวง เช้าวันถัดมาทุกคนต้องสะดุ้งตื่นเพราะแซมได้กลิ่นเลือด แจ็คฮอนแอบตามมา ภาพเบื้องหน้าคืออินเดียนแดงคนหนึ่ง แซมและอินเดียนแดงคุยกันเป็นภาษาเผ่านะครับ แล้วอินเดียนแดงก็วางกวางลงแล้วชักมีด คณะคาวบอยตั้งท่าเตรียมกาดลูกสามห้าเจ็ดทว่าแซมทำมือห้ามเอาไว้ก่อน จากนั้นอินเดียนแดงก็ควักอวัยวะอะไรบางอย่างของกวางออกมาให้แซมกิน ไปไปมามาอินเดียนแดงขอร่วมตีด้วยครับ พอรู้ว่าคณะแซมจะไปต่อกรกับคนชั่ว ทั้งหมดรีบควบม้าไปโรสคีก แซมกับบิลลี่เข้ามาในหมู่บ้านเพียงสองคน ชาวบ้านบางคนรู้งานก็รีบเข้าบ้านก่อนเลย ในเมืองกีกี้ของโบกยืมเต็มไปหมด หรือแม้แต่บนหลังคา สวัสดีทุกท่าน แซมเป็นฝ่ายพูดก่อน เมืองเราห้ามพกอาวุธปืน ต้องฝากเอาไว้ก่อน นายอำเภอกล่าว แซมยื่นปืนให้นายอำเภอ ด้วยความยินดี บ้านเมืองมีขื่อมีแปถึงผมให้ความร่วมมือแต่ก็ไม่รู้เพื่อนๆข้างหลังจะว่ายังไงกู๊ดไนท์ปรากฏกายตามด้วยฟาราเดย์วาร์ดเวสแจ็คฮอนกีกี้เริ่มสงครามน้ำลายก่อนรวมฝูงได้ไม่เลวเนี่ยแจ็คฮอนพูดเดี๋ยวจะสวดให้ส่งวิญญาณลงนรก กีกี้ตอบแกสิจะเป็นพรมหมีให้ฉันฟาราเดย์พูดแกแหละจะตายแซมสั่งให้กีกี้ไปบอกโบกว่าถ้าอยากได้เมืองคืนก็มาเจอกับฉันกีกี้ผิวปากหมายให้คนบนหลังคายิงทว่ามันตายไปนานแล้วด้วยฝีมือของอินเดียนแดงแล้วก็สวนกลับด้วยลูกธนูแหมยังไงดีเนี่ยต่างคนต่างมองหน้ากล้องสลับไปสลับมาเสน่ห์ของหนังคาวบอยจริงๆรวมไปถึงการแต่งตัวด้วยนะเท่จริงยุคนั้นแซมแก๊กปากสั่งให้ม้าหลบไปทางอื่นบ่งบอกถึงสัญญาณนองเลือดวาซานแซมชักปืนขึ้นมายิงอย่างรวดเร็วเก็บไปสามอีกคนก็หนีไม่พ้นคมขวานของแจ็คฮอนอีกสองคนข้างหลังก็ดวงซวยดันมายืนอยู่หลังบิลลี่มีดบินทำงานฟาราเดย์สบายหน่อยเงยหน้าขึ้นมายิงเลยกีกี้ดวงกุดดันมายืนบนหัวเขามีแค่กูดไนท์จะยิงก็ไม่ยิงท่าทางเหมือนกลัวอะไรบางอย่างเสียงปืนที่ดังสนั่นทำให้เขาสติแตกนายอำเภอรีบวิ่งไปหลบใต้บ้านที่มีรูพวกเขาค่อยๆบุกเข้าบ้านทีละหลังแม้ว่าบางคนคิดหนีแต่ก็ไม่พ้นอินเดียนแดงทุกคนทำหน้าที่สมค่าจ้างมีแค่กูดไนท์ยังคงอยู่ในสภาวะตกใจกีกี้คนหนึ่งควบม้าหนีเขาพยายามรวบรวมสติบรรจงเล็งไปที่มันฟาราเดย์เดินเข้ามาใกล้ๆ ยิงมันเลยลั่นไกสิรีบยิงสิโว้ยกูดไนท์ทำไม่ได้บิลลี่เดินเข้ามาดูปืนแก้หน้าให้เพื่อนว่ากระสุนขัดลำกล้องมีหรือฟาราเดย์จะเชื่อแซมปลดตาในอำเภอเขาและสั่งให้ไปบอกโบกว่าเรายึดเมืองแล้วทั้งหุบเขาเป็นของเราอยากได้คืนก็มาต่อรองกันอย่าลืมบอกล่ะว่าฉันชื่อแซมแซมบอกให้ทุกคนสู้เพื่อปกป้อง แซมบอกให้ทุกคนสู้เพื่อปกป้องที่นี่อีกสามอาทิตย์โบกจะกลับมาแซมตีเป็นหนึ่งอาทิตย์คาบข่าวร้ายไปซาคราเมนโตสามวันเตรียมการหนึ่งวันมาที่นี่สามวันรวมแล้วเรามีเจ็ดวันโอเคคืนนี้นอนให้อิ่มพรุ่งนี้แซมจะเริ่มฝึกชาวบ้านสู้ฟาราเดย์สอนวิธีการถือปืนที่ถูกต้องบิลลี่สอนวิธีการใช้มีดชาวบ้านที่เห็นกระบวนท่าต่างก็ต้องพากันหันหลังหนีเพราะมันยากซะเหลือเกินกู๊ดไนท์สอนยิงปืนครับกระสุนเป็นสิบสิบแต่เป้าสะอาดเนียบบางคนก็กระเด็นล้มเพราะแรงถีบปืนบางคนก็วางส้นเท้าผิดปืนถีบไม่ใช่ให้หลบแต่ให้ผ่อนแรงถีบบางคนก็ทำปืนลั่นกู๊ดไนท์เลยสั่งไปทอดไข่เมื่อยิงรอบสองก็ไม่ต่างจากรอบแรกจงทุ่มเทความเกลียดไปที่เป้ายิงซะปลุกใจเสือลงไปในกรงเล็บแมว ชาวบ้านต่างก็ต้องการแรงกระตุ้น ฟาราเดย์กล่าว ดูเหมือนว่าเขายังคงติดใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยู่ เลยขอให้กู๊ดไนท์ยิงโชว์ชาวบ้านครับ ฉันยิงไม่พลาดหรอก เก็บกระสุนเอาไว้เถอะ ฟาราเดย์พูด ยิงไป ยี่สิบสาม ชีวิตในศึกแอนดีแทม หนึ่งในสุดยอดพลแม่นปืนของทัพฝ่ายใต้ ฉายา เทพบุตรมัจจุราช เดินตามรอยเขา นี่แหละตำนาน หรือจะเป็นแค่เรื่องโม้ กู๊ดไนท์รับปืน เขาถอนหายใจหนึ่งหม้อ จากนั้นก็บรรจงกระสุนใส่เป้า ไม่พลาดสักนัด ทั้งหมดวางแผนกันว่าจะใช้เมืองเป็นกับดัก ต้องล้อมกรอบสังหาร แจ็คฮอนพูด ต้องถล่มแดนบาป วาสเวสหันไปถามฟาราเดย์ นายคิดว่าไง เขาตอบ ฟังแล้วนึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยเจอ ร่วงลงมาจากตึกสูงห้าชั้น ขณะผ่านแต่ละชั้น คนในตึกก็ได้ยินเขาพูดว่า ก็ยังได้อยู่โว้ย ขำกันทั้งแก๊ง ผมก็ไม่รู้ว่ามุกอะไร แต่ก็ตลกดี จากนั้นก็ไปป่วนที่เหมือง โดยการฆ่าพวกกีกีที่เฝ้าคนงาน ตายเรียบ เมืองนี้ถูกปิดแล้ว แยกย้ายกันหนีไปได้ หรือไม่ก็ต่อสู้เพื่อปลดแอก แล้วก็นำระเบิดสำหรับเหมืองกลับมาด้วย ส่วนทางฝั่งโบกเมื่อทราบข่าวนี้ มันก็โมโหหนักเลย มากันแค่เจ็ดคน เก็บเรียบมือปืน ยี่สิบสอง คน เขาระดมพลบุกไปที่โรสคีก ส่วนคณะคาวบอยก็เริ่มวางแผนฝังระเบิดตามจุดต่างๆของเมือง และขุดหลุมเป็นแนวยาวไว้ดักยิง และระเบิดขวดผูกตามบ้านต่างๆ ตามซอกซอยก็หาไม้มาปิด วัดระยะความเร็วม้าว่าวิ่งมาถึงที่นี่กี่นาที ก็เยอะครับ เอาเป็นว่าเป็นแผนที่ดีเลยทีเดียว ตกกลางคืนทั้งหมดมานั่งดื่มย้อมใจ ก่อนออกศึกวันพรุ่งนี้ กู๊ดไนท์ที่เมาได้ที่ก็บอกบิลลี่ว่านกฮูกมันตามฉันมา มันพูดกับฉัน ขืนเหนี่ยวไกยิงใครอีก ฉันจะไม่ตายดี บิลลี่ก็ปลอบใจไปว่ามันก็แค่ภาพหลอนและจุดยาเส้นให้ ต่อมากู๊ดไนท์ตัดสินใจหนีออกมาคนเดียว คือไม่เอาศึกนี้แล้ว แท้จริงแล้วสมัยอดีต แซมเคยช่วยกู๊ดไนท์ไว้ครับ เขาอยู่คนละฝั่งกันที่ไว้ชีวิต พอช่วงนั้นสงครามมันจบแล้ว และกู๊ดไนท์ยังคงหลอนจากสงครามไม่หาย ทว่าแซมก็มีอะไรบางอย่างกับโบ๊กเหมือนกัน เขาถึงรับงานนี้ ถ้านายไป นายจะผิดหวังกับตัวเอง ยิ่งกว่าฉันหรือชาวบ้าน กู๊ดไนท์พูด ฉันกลายเป็นทุกสิ่งที่เคยเหยียดหยาม เป็นคนใจไม่สู้ เป็นคนปอดแหก จดจำฉันคนเดิมเอาไว้ และควบม้าจากไป คณะคาวบอยต่างก็มองกันหน้าละห้อย แต่ก็ไม่ผิดครับ เพราะแซมประกาศเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าใครไม่พร้อมก็ไปได้เลย ไม่ได้ว่า รุ่งเช้าวันถัดมาพวกเด็กและผู้หญิงเข้าไปหลบห้องใต้ดิน และภาพเบื้องหน้าทัพของโบกก็มาเราอยู่หน้าหมู่บ้านแล้ว มันกำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อสิ้นเสียงแหกปาก กลุ่มกีกี้ก็แห่ตาหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน แรงสั่นไหวของแผ่นดินบ่งบอกถึงฝูงม้าที่กำลังจะมาถึง ชาวบ้านต่างก็นำผ้ามาปิดจมูก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสียงระเบิดลูกแรกดังขึ้น ลูกที่สองก็ตามมาติดๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกให้เปิดฉากยิง เหล่ากีกี้ถูกตัดกำลังลงไปมาก กีกี้บางส่วนเล็ดลอดเข้ามาในหมู่บ้านได้ แต่ก็ถูกชาวบ้านที่ดักซุ่มอยู่ชั้นสองยิง ฉากบู๊มันมาก ยิงกันอย่างเดือด คณะคาวบอยแต่ละคนแยกย้ายประจำคนละจุด ชาวบ้านบางคนตื่นสงครามจะลุกหนี สุดท้ายกลายเป็นศพ ชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ในหลุมที่ขุดก็เริ่มล่าถอยกลับเข้ามาในหมู่บ้าน บางคนก็หนีไม่ทัน และฟาราเดย์คือคนแรกที่ถูกยิงบริเวณเอว วาสเวสโมโหจัด รีบไปยิงไอ้คนที่ยิงฟาราเดย์ ลั่นไม่เลี้ยง ไอ้กีกี้กระเด็นลงไปนอนในโลงศพพอดี เป็นอะไรไหม วาสเวสถาม เขาตอบก็ยังได้อยู่โว้ย <laughs> เหตุการณ์เริ่มแย่ลงเมื่อโบกนำปืนกลหนักออกมา ฝั่งคณะคาวบอยกระสุนก็เริ่มหมด ลูกธนูอินเดียนแดงก็หมด ทว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังเมื่อกูดไนท์ควบม้าเข้ามาช่วย และบอกว่าโบกมันกำลังบรรจุกระสุนปืนกลรีบหาที่หลบ กีกี้แนะว่าในเมืองมีพวกเราอยู่นะครับ คนอย่างโบกไม่สนใจเพราะไม่ใช่ญาติมัน จัดหนักเลย หลังสิ้นเสียงกระสุนนับร้อย พุ่งเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนต่างก็หลบในบ้านและโบสถ์ ผู้คนเสียชีวิตไปเยอะ เมื่อกระสุนหมด มันก็บรรจุแม็กถัดไป กู๊ดไนท์และบิลลี่ มุ่งขึ้นไปยอดหอคอยของโบสถ์ แจ็คฮอนพาเท็ดดี้ที่บาดเจ็บมาหลบในบ้าน จังหวะเผลอ เขาโดนอินเดียนแดงอีกฝ่ายรัวลูกธนูใส่ จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด น้ำจากท่าอิฐก็ขมเหมือนกันนะเนี่ย แซมพาเด็กๆและผู้หญิงวิ่งหนีไปอีกฝั่งของหมู่บ้าน น่าจะคิดว่าไม่ไหวแล้วนะ อินเดียนแดงร้ายเข้ามาภายในบาร์ ตรงมาจะฆ่าเอมม่า แต่อินเดียนแดงดีมาช่วยไว้ก่อน และสังหารอินเดียนแดงร้ายในที่สุด ส่วนทางฝั่งยอดโบสถ์บิลลี่ก็พูดว่านึกแล้วว่านายต้องกลับมาเพราะนายลืมขวดท่อม หลังปลุกใจทั้งสองก็โผล่หน้าออกไปยิง กระสุนนับร้อยรัวเข้ามาอีกรอบ กูดไนท์และบิลลี่ได้รับบาดเจ็บ ทางฝั่งแซมเขาก็ถามฟาราเดย์ว่าไหวไหม คาวบอยมาดกวนยังคงตอบว่าก็ยังได้อยู่โว้ย แซมพูดเอาเป็นว่าเราหายกัน นายเอาม้าไป นายไม่ติดฉัน เขาตอบแต่นายติดฉัน ยิงคุ้มกันด้วย เขารีบวิ่งไปขึ้นม้า มุ่งไปหาปืนกล เพื่อนๆบนยอดโบสถ์และแซมก็ยิงคุ้มกันให้ กว่าจะไปถึงฟาราเดย์ก็โดนพอสมควร โบกสั่งกีกี้ยิงไปยอดโบสถ์ กูดไนท์โดนแรงกระสุนจนร่วงลงไปข้างล่าง บิลลี่ก็ล้มลงตรงนั้น เขาหันไปมองขวดทอม อุทานว่า โธ่ กูดดี้ และเสียชีวิต รวมไปถึงกูดไนท์ ฟาราเดย์ตกจากหลังม้าและค่อยๆเดินไปหาปืนกลทว่าหมดแรงก่อนเขาควักซิการ์ขึ้นมาเสพกีกี้จะยิงแต่อีกคนห้ามเอาไว้คือนี่โคตรประมาทอะอันเนี้ยคนห้ามเดินมาจุดไฟให้และจะยิงเองแต่ฟาราเดย์ตายไปซะก่อนเมื่อมันหันหลังนั่นแค่แกล้งครับฟาราเดย์เงยหน้าขึ้นมาพร้อมถือระเบิดปาใส่ปืนกลปืนกลระเบิดรวมไปถึงร่างของเขาด้วยโบกและกีกี้ที่เหลือมุ่งหน้ามาในหมู่บ้านศพนอนกันเต็มถนนเขาได้ยินเสียงร้องเพลงมาจากในบ้านเลยสั่งกีกี้ไปดูสักพักกีกี้ตายเฉยแซมเดินออกมาโบกพูดแซมเหรอควรจะคุ้นชื่อไหมเขาตอบสิบสี่ตุลาปีหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดแกจ้างทหารชั่วๆฝ่ายใต้ปล้นสะดมเพื่อยึดที่ในแคนซัสโบกมันเคยยึดที่ดินของแซมมานั่นเองมันตอบกับแบบกวนๆว่าถ้าพระเจ้าไม่อยากให้ใครถูกเชือดคงไม่ให้เกิดมาเป็นลูกแกะหรอกจากนั้นตาก็ประสานตาความไวเป็นของแซมเขายิงที่มือโบกยังหยิบขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาพอก้มหยิบก็โดนยิงอีกรอบมันหนีเข้าโบสถ์แซมยิงใส่ขามันจึงคลานเข้าไปข้างในในนี้เป็นที่ของพระบิดาแกไม่เกรงพระเจ้าหรอเอาโบสถ์มาอ้างครับแต่มันใช้ไม่ได้กับแซมเอาโหสิกรรมเถอะฉันผิดไปแล้วโบกกล่าวแซมพูดเราช่วยสวดด้วยกันได้ไหมขออภัยโทษสวดให้กับแม่ฉันที่พวกแกฆ่าข่มขืนเร็วสิสวดเลยสวดให้น้องสาวฉันสองคนที่พวกแกฆ่าพวกแกได้สวดไหมตอนเอาเชือกผูกคอฉันแล้วก็ถกเสื้อออกเผยให้เห็นรอยแผลแซมบีบคอโบกฉันบอกให้สวดโบกตอบให้ตายยังไงฉันก็ไม่สวดแล้วพยายามเอื้อมมือไปหยิบปืนที่ขาปั้งแซมคายมือออกโบกตายเอมม่าเป็นคนยิงครับเมื่อเรื่องทุกอย่างจบวาสเวสหาศพทุกคนเจอยกเว้นฟาราเดย์สาธุคุณจะจัดงานศพให้เหล่าคาวบอยที่เสียให้เหลือเพียงอินเดียนแดงวาสเวสแซมที่เดินทางกลับไม่ว่าอดีตจะทำอะไรมาที่นี่ณวาระสุดท้ายเขาทุกคนยืนหยัดอย่างห้าวหาญเปี่ยมศักดิ์ศรีพวกเขาอุทิศตนต่อสู้เพื่อคนที่ไร้ทางสู้กระทั่งอุทิศชีวิตเพียงเพื่อพิชิตชัยชนะที่ไม่ใช่ของพวกเขาเขาทุกคนคือสิงห์แดนเสือเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหนังเรื่องเจ็ดสิงห์แดนเสือถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับตัวละครอย่างแซมที่รับบทโดยน้าแดนเซลวอชิงตันเป็นคาวบอยผิวสีที่เท่ที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยขออภัยอีกรอบนะครับถ้าคลิปมันยาวเกินไปอะนะพอดีเล่าเพลินไปหน่อยแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนที่รับชมจนจบนะครับอย่างไรก็ตามฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต้มน้ำ